การดูแลหลักๆนะครับเราจะดูแลไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาทางกายอย่างเดียวแต่ว่าเราจะดูครอบคลุมไปเลยทั้งสี่ด้านด้านแรกก็คือเรื่องของ การทานอาหารนะครับสารอาหารจะต้องเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของคนไข้แต่ละท่านสองคือปริมาณน้ำซึ่งจะต้องได้ปริมาณน้ำที่เหมาะสมโดยเฉลี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรต่อวันนะครับอันที่สามก็คือเรื่องของการออกกำลังกายคนไข้ควรมี activity ระหว่างวันครับเพราะว่าคนไข้หลายๆคนเนี่ยหรือคนที่มีความสามารถในการใช้ร่างกายลดลงเนี่ยความสามารถในการมีกิจกรรมระหว่างวันเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยคนไข้จะติดนอนกลางวันเยอะแล้วกลางคืนก็จะตื่นมันก็จะเป็นปัญหากับครอบครัวถ้าสมมติว่าเราผลักดันให้เขามี activity ระหว่างวันได้เยอะขึ้นทำให้เขามีกิจกรรมระหว่างวันเยอะขึ้นมันก็จะปรับเรื่องคุณภาพชีวิตของเขาด้วยแล้วก็จะเสริมสร้างเรื่องความแข็งแรงของร่างกายด้วยครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการขับถ่ายครับคนไข้ควรขับถ่ายได้อย่างสม่ำเสมอทั้งการขับปัสสาวะและขับอุจจาระครับถ้าเราสามารถควบคุมสี่ตัวหลักได้เนี่ยมันจะผลักดันให้คนไข้ครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่าคนไข้สามารถลดการใช้ยาในหลายๆส่วนลงได้แล้วมันก็จะทำให้ผลข้างเคียงของยาลดลงคนไข้ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ อย่างนี้ครับยาหลายๆตัวเนี่ยมันมีผลข้างเคียงที่ทำให้คนไข้มีอาการง่วงซึมระหว่างวันมันก็จะส่งผลต่อ activity ของคนไข้ทำให้คนไข้อะมีความสดชื่นตื่นรู้ระหว่างวันน้อยลงถ้าสมมติว่าเราลดยาหลายๆส่วนไปได้เนี่ยจะทำให้คนไข้อะตื่นดีขึ้นมี activity ระหว่างวันได้ดีขึ้นแล้วพอคนไข้ลดการทานยาได้ได้เยอะขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าร่างกายสามารถคงความสามารถของตัวเองได้เยอะขึ้นแล้วพึ่งพายาได้น้อยลงมันก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไข้ในหลายๆด้านตามมาครับ